สถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยที่มันมีพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่เนี่ยพอลดการใช้สอยแล้วเนี่ยจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ของเมืองเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในเขตย่านระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่เนี่ยครับเขตที่เป็นย่านไชน่าทาวน์และเขตพื้นที่รองเมืองปทุมวันจนไปถึงที่จุฬาเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ต่อเชื่อมความจริงพื้นที่ตรงนี้เป็นลักษณะของเมืองเก่าเนี่ยมันจะค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อเปิดพื้นที่ตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะได้ทั้งหนึ่งที่โล่งว่างซึ่งคนจะใช้ประโยชน์ได้มันเป็นพื้นที่ทางกิจกรรมพื้นที่สาธารณะและพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียว ทั้งตัวสถานีอาคารต่างๆความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันน่าจะถูกนำมาใช้ที่จะสนับสนุนในการเป็นเมือง Creative City ซึ่งเวลานี้กรุงเทพยูเนสโกเนี่ยให้เราเนี่ยเป็น Creative City อยู่ในเครือข่ายเมืองที่เป็นเรื่องดีไซน์ทำยังไงเนี่ยไอ้พื้นที่สาธารณะเนี่ยเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนขณะเดียวกันไม่เป็นภาระให้การรถไฟมันก็มีพื้นที่บางส่วนซึ่งมันสามารถดำเนินการในเชิงธุรกิจได้ตอนนั้นเราเคยคิดกันว่าพื้นที่ทางขั้วบนพื้นที่ที่เป็นตึกแดงพื้นที่ที่เป็นอาคารที่มีคุณค่าอนุรักษ์ที่อยู่ใกล้ไปทางยศเสกลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มที่สามารถจะพัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้รวมทั้งพื้นที่ทางล่างที่เป็นตัวหัวรถไฟตัวหัวลำโพงซึ่งเป็นเป็นขั้วที่อยู่ทางใต้ก็พัฒนาในเชิงพาณิชย์ได้ รัฐจะมีบทบาทมากที่สุดในการที่ทำให้สิ่งพวกนี้มันเป็นจริงปีนี้เราจะสื่อสารออกไปในเรื่องของรูปแบบรายละเอียดที่มันน่าจะเป็นจริงซึ่งเมื่อเสร็จเนี่ยเราก็จะนำเสนอผู้ใช้ user คือการรถไฟแห่งประเทศไทยแน่นอนครับผมคิดว่าอันเนี้ยมันเช่นเดียวกับโครงการอื่นๆคือโครงการแบบนี้มีในหลายประเทศฉะนั้นมันคงไม่ใช่กับผู้ซื้อผู้ใช้ประชาชนหรือนักวิจัยกับหน่วยงานเท่านั้นผมคิดว่าอันเนี้ยที่สำคัญคือว่าสาธารณะที่เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร